เลือกใส่ลูกน้อย แซ่บหลาย ผัดเองประหยัดพี่น้อง ซื้อหมูมา หมูสับมา 30-40 บาทพี่น้องเอ้ย แล้วก็หุงข้าวเยอะๆซะ ไอ้ ผัดนี่ลงทุนบ่เกิน50 บาทพี่น้อง แล้วก็เยอะ <laughs> ถ้าไปกินอยู่ร้านก็น่าจะ3 จาน ใส่บุเดี๋ยวปูนอยู่เลย เว้ย เนี่ย ผัดกะเพราอีผัดให้แซ่บแบบต้องผัดแบบ พอน้ำคลุกคลิกนิดหน่อย เทลงข้าวแบบนี้เนี่ย ขอโทษเข้าไปเด้อพี่น้องลูกเต้ากันมาทำเสียงดังอยู่หน้าบ้านถ่ายคลิปเนาะ <laughs> ลมพัดบ่อยๆ ก็จะดี บรรยากาศ ถ้าอุณหภูมิลดอีกจาก 30 องศา กำลังเย็นเลยพี่น้องเอ้ย มึงเว้นหลับสบายเลย <coughs> สำหรับคนที่ออกกะเลยพี่น้องเอ้ย หลับสบาย บ่ต้องเปิดแอร์ เย็นเลย ตามปกติเมนูพวกนี้พี่น้อง มันต้องมีน้ำแกงสดเนาะ แซ่บๆ พี่น้อง <laughs> กินกับผัดกะเพราถาดนาเจ็บกระแดะนะพี่น้อง โคตรแซ่บเลย <laughs> เด้อพี่น้อง มื้อนี้เอาแค่นี้ละ มื้อหน้าถ่ายคลิปหยังเบิ่ง ฝากติดตามเลยพี่น้อง ช่วงนี้เข้าฤดูหนาวแล้วนะพี่น้อง ก็พยายามดูแลสุขภาพตัวเองเนาะ อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะช่วงเนี้ย แกไอเป็นไข้เป็นหนาวกันซะละ เอา มื้อหน้าถ่ายคลิปหยังเบิ่งก็ฝากติดตามเด้อ เอา มื้อนี้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ